ษาฝรั่งเศสเนี่ยเวลาที่เราพูดถึงคำว่าเพื่อนชายเพื่อนหญิงเนี่ยมันจะมีคำหนึ่งนะคะ ก็คือคำว่า copain กับ copine เอออาจจะอาจจะแปลว่าแฟนผู้ชายแฟนผู้หญิงก็ได้นะคะ copain เนี่ย แยกมาจากคำว่า co กับคำว่า pain คำว่า co เนี่ยแปลว่าร่วมนะคะ เหมือนในภาษาอังกฤษเลยเนาะอย่างเช่นคำว่า cohabitation ก็คือการอยู่ร่วมกันนะคะ pain เนี่ย un pain ก็คือขนมปังนั่นแหละเออขนมปังขนม เสียงคล้ายในภาษาไทยเลยนะถามว่าทำไมต้องแชร์ขนมปังร่วมกัน คือบางทีในกับคนที่เราสนิทเนี่ย คือเมื่อก่อนเธอต้องนึกใช่ไหมในยุคเมื่อก่อนอะเวลาที่เราทานอาหารหรือข้าวร่วมกันในในวัฒนธรรมเอเชียแล้วก็ทานข้าวร่วมกันใช่ไหมในวัฒนธรรมยุโรปสิ่งที่เราทานร่วมกันก็คืออะไรขนมปังถูกปะเออนั่นคือสาเหตุที่ว่าเขาว่าเพื่อนหรือว่าแฟนอะไรเงี้ยมันคือคนที่เราแชร์ขนมปังร่วมกันนะคะไอยังไม่จบทีนี้มันจะมีรูปของเขาผู้หญิงใช่ปะจากคำว่า copain ก็เป็น copine คำว่า co แปลว่าร่วมกันถูกปะคำว่า pine อะ เป็นแสลงอะมันแปลว่า ไอ้นั่นของผู้ชายซึ่งแบบ <gasps> หรือจริงๆแล้ว copine แปลว่าคนที่แชร์ ร่วมกัน อ่าไม่ใช่นะคะ อันนี้ล้อเล่นนะคะ จริงๆเนี่ยปกติแล้วในกฎภาษาฝรั่งเศสเนี่ยเวลามันจะมีคำนามสองเพศถูกไหมก็คือเพศชายเพศหญิง คือแยกเป็น เพื่อนผู้ชายกับเพื่อนผู้หญิง หรือแฟนผู้ชายแฟนผู้หญิงนะคะอ่ะมันคืออย่างนั้นมันไม่ได้แชร์ไอ้นั่นร่วมกันนะคะ มันก็เป็นโจ๊กนะคะ หรือเปล่า
Étymologiquement, avec son copain, on partage son pain. Donc avec sa copine, on partage sa... Pardon, c'est une vieille blague.